สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะพามาดูหุ้นที่กำลังฮอต นะสำหรับช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือหุ้น ตัวไทยคมนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะไทยคมคือ ช่วงนี้ขึ้นมาร้อนแรงนะขึ้นมาร้อนแรงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า เจ้าตัวไทยคมเนี่ยราคาจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เรามาดูกันก่อนว่าทำไมเขาถึงขึ้นเอาขึ้นเอานะ ตัวไทยคมนะครับ มาดูที่งบการเงินนะ งบการเงินของตัวไทยคมนะครับ เราก็เข้ามาที่ นี่เลยนะครับ เว็บไซต์นะ แล้วก็พิมพ์คำว่าไทยคมนะครับอ่ะ ไทยคมเนี่ย หนี้สินลดลงนะครับ นี่รายได้รวม ลดลงใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรนี่เรามาดูตรงนี้ครับ กำไรครับ กำไรมันกลับมามีกำไรเนี่ยเห็นไหม กำไรต่อหุ้นเนี่ยเห็นไหมครับ กลับมามีกำไร นะครับ อัตรากำไรสุทธิเป็นไงครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย แสดงว่าเฮ้ย สองสาม quarter หลังเนี่ย มีกำไร นะครับ มาจากอะไรก็เพื่อนๆก็เข้าไปดูในรายละเอียดในพวก ห้าสิบหกขีดหนึ่ง สำหรับสาย สำหรับสาย เขาเรียกอะไรสายพื้นฐานใช่ไหมเออนะครับ ก็เข้าไปเจาะกันนะครับ เข้าไปเจาะกัน แต่ว่าเฮ้ยถ้า เป็นเราเนี่ยดูกราฟเราดูคร่าวๆนะไม่ใช่ว่าเราสุ่มสี่สุ่มห้าไปซื้อเฮ้ยมันมันมีกำไรนี่หว่าอ่าโอเค นั่นหมายความว่าถ้ามันมีกำไรเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ราคามันจะเพิ่มขึ้นถูกไหม ถ้ามีกำไรอากาศโอกาสที่ราคาจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเออว่ะตัวนี้มันก็มีโอกาสที่ราคามันจะขึ้นต่อนั่นเองนะครับ พอไปดู ไอ เอ เอ Consensus Guru นะครับ Guru อ่าของแต่ละโบรกนะมีวิเคราะห์มา เจ็ดนะครับ วิเคราะห์มาเจ็ดโบรกนะครับ วิเคราะห์มาเจ็ดโบรกแล้วก็ เป็นไงบ้าง ก็ ให้ซื้อสองนะครับ ให้ถือไว้สามแล้วก็ให้ขายสองคือแบบเออว่ะตัวนี้ มันแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งอ่ะไอตัวไทยคมนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาแบบ ยังไงเขาดีนะอ่ะนะครับ คือแล้วราคาไฮที่เขาให้ไว้คือสิบสี่บาท นะครับสิบสี่บาทนะ แล้วก็ราคาโลต่ำสุดคือแปดบาทสี่สิบแต่เรามาดู ราคาปัจจุบันแล้วเนี่ยไทยคมเป็นไงบ้างครับไทยคม ราคาปัจจุบันก็คือ อยู่ที่เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนเอ่ยราคาปัจจุบันของเขา สิบสามบาท สิบสี่บาท พอดีเป๊ะๆเลยนะ เออ สิบสี่บาทพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ อืม วันนี้ก็ตลาดเปิดพอดีนะ วิเคราะห์ตอนตลาดเปิดนะครับ นั่นหมายความว่าเนี่ยจากกราฟเนี่ยเฮ้ยมันก็สวยดีนะครับ อืม แล้วอ้างอิงจาก ไอ เอ Consensus เนี่ยเขาให้มา คือสูงสุดคือ สิบสี่ บาท นั่นแหละ อืม แต่กราฟดูทรงว่ามันนะไปได้อีกนะ ดูทรงว่าไปได้อีกนะครับ อืม อ่า เรามาดูรายละเอียดกันนะ อ่ะ ผมอืม THCOM เนี่ย ค่าเฉลี่ยนะครับ สิบ วันนะครับ ปริมาณในการซื้อขายเนี่ย ยี่สิบ ล้านหุ้นต่อวันนะ ยี่สิบ ล้านหุ้นก็ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ สำหรับใครที่ซื้อว่าจะเอาปันผลนี่คือ สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่า ก็ถือว่ามีอ่ะนะครับ ถือว่ามีนะ แล้วก็ตัวทางเทคนิคอลเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามานะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ก็บอกว่ามี มีแรงซื้อนะ อ่ะ โอเค ทุกอย่างก็เป็นไปในทิศทางที่สนับสนุนว่าเฮ้ยราคาเขาควรจะขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นงบการเงินใช่ไหมที่แบบมีกำไรนะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวทางเทคนิคอลของ TradingView นะ ก็บอกว่าเฮ้ยมีแรงซื้อ นักวิเคราะห์ก็บอกว่ามีแรงซื้อนะ อ่ะ คราวนี้ทุกอย่างบอกว่ามีแรงซื้อแล้วเขาจะไปถึงไหนล่ะ อ่า เขาจะไปถึงไหนล่ะ อันนี้ก็คือเราจะมาดูกันนะครับ เราจะมาดูกัน นี่เห็นไหม เนี่ย ใน time frame ใน time frame มันเนี่ย ขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาแล้วนะ อืม นะครับ จังหวะนี้มันลงมา ลงมาพอดีแหละ อืม แล้วจังหวะที่มันจะเด้งขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็ตีแนวรับแนวต้านจุดสูงสุดต่ำสุดไว้ก่อนนะ สำหรับเจ้าตัวไทยคมนะครับ เพราะว่าเราจะต้องหา time frame ใหญ่ๆก่อน เพราะว่านักลงทุนที่เป็นรายใหญ่ หรือว่าคนที่เป็น เอ่อ สามารถผลักดันนะ ผลักดันหุ้นนั้นๆเนี่ย ให้สามารถขึ้นลงได้เนี่ย เขาจะอยู่ใน time frame ใหญ่ๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่เนี่ย มันจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่อนข้าง ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง อ่า แนวรับตรงนี้นะครับ อืม ใน time frame week เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย ใช่ไหม ขึ้นมาแล้ว อืม วีคเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะ มีคนเข้ามาซื้อแล้วด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าไอ้บริเวณตรงเนี้ย ถ้าผ่านได้นี่ ถ้าผ่านได้นะ ถ้าผ่าน สิบสี่บาทสิบสตางค์ได้นี่เป้าหมายเราคือนู่นเลยนะ อ๋ออ๋อยังมียังมี ใน time frame week ยังมีตรงนี้อีกนะ แหมเรากะว่าจะใส่ไว้นู่นเลยนะ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบเลย อ่าใน time frame week ยังมีที่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบนะครับ ถามว่า มีโอกาสทะลุไหมมีโอกาสนะ มีโอกาสทะลุเลยแหละ นะครับ มีโอกาสทะลุผ่านไปเลยแหละ สิบสี่บาทเนี่ยนะครับ อืม ดูเดนะ อืม เราขอให้ผ่านแล้วกันนะ ขอให้ผ่านนะครับ ขอให้ผ่าน อืม ซึ่งถ้าผ่านได้นะครับ ตัวไทยคมนี่ เดี๋ยวขอดูสิ นี่เลย แนวแข็งๆนี่นะ ใส่เส้นหนาๆอืม สิบเจ็ดบาทแปดสิบนะครับ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ แล้วก็แถวนี้นะครับ แถวโซนนี้ อืม ดูกันละเอียดนิดนึงอ่ะ นี่แหละ โอ้ ใช่แล้วครับ แนว สิบเจ็ดบาทแปดสิบ ค่อนข้างแข็งแรงนะ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ ค่อนข้างแข็งแรงเป็นแนวที่ ฟิโบตรงกันหลายแนวเลยนะครับ อืม แล้วก็ บริเวณตรงนี้ นะ แถวสามสิบนะครับ อืม ในรอบนี้นะ ของไทยคมเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปตรงนี้ก่อน นะครับ ทะลุผ่านปุ๊บ มาตรงนี้ แล้วก็มีโอกาสย่อ อืม ประมาณเนี้ยครับ แนวโน้มเขามีโอกาสเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวไทยคมนะครับ ก็คือมีโอกาสขึ้นต่อเพื่อไปทดสอบที่แนว สิบเจ็ดบาทแปดสิบ นะครับ เพื่อที่จะไปทดสอบที่แนว สิบเจ็ดบาทแปดสิบ นะอ่า ถ้าขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะมีการ มีการ วิเคราะห์ใหม่ของทาง แต่ละโบรกเกอร์นะครับ มันก็จะมีผลวิเคราะห์จากทาง ไอ เอ Consensus ใหม่นะ อืม เพราะตัวนี้ติดมาโอ้ติดมาสักพักหนึ่งนะ ขึ้นมาดันขึ้นมาตรงเนี้ยนะครับ สิบ สี่บาทสิบสตางค์เนี่ย ผ่านได้นี่แจ๋วเลยนะ ผ่านได้นี่แจ๋วเลยนะครับนะเอาโอเคนะครับสำหรับตัวไทยคมไม่ว่าจะเป็น time frame มันนะครับ บอกว่ากลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ week เป็นขาขึ้นแล้ว day ก็ขาขึ้นนะครับ ทุกอย่างเป็นขาขึ้นหมดจะไปที่ไหน แนวที่เขาจะไปนะครับ คือแนว สิบเจ็ดบาทแปดสิบ นะครับ ผ่านไปได้ ก็จะไปที่ ยี่สิบสองบาท เก้าสิบ แล้วก็ สามสิบ บาทตามลำดับนะครับนะโอเค นะไม่ว่าจะเป็นด้านเทคนิคอลด้าน พื้นฐานบอกว่าไปทั้งหมดนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าสำหรับตัวไทยคมจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับอ่ะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะ จาก Money Better สวัสดีครับ